สำหรับในเช้าวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยนะครับโอ้นะครับนะครับกันในเรื่องราวของนะครับเจ็ดขั้นตอนการทำงานพื้นฐานนะครับแน่นอนว่าเจ็ดขั้นตอนการทำงานพื้นฐานนะครับก็จะมีหลายส่วนเลยนะครับหลายๆท่านที่มีโอกาสได้ไปที่แคมป์เราได้ทำขั้นตอนแรกเป็นขั้นตอนที่สำคัญสุดๆนะครับวันนี้นะครับทุกอย่างเริ่มต้นจากเป้าหมายและความฝันครับเป้าหมายกับความฝันต่างกันนิดหน่อยนะครับฝันก็อาจจะฝันไปเราอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากทำนั่นอยากทำนี่นะครับเป้าหมายก็คือความฝันที่มีการกำหนดนะครับแผนการเพื่อที่จะพิชิตนะครับเป้าหมายนั้นนะฮะวันนี้เรานะครับทำนะครับแผนเป้าหมายหรือ Dream Map นะครับแผนที่ความฝันนะครับแล้วเรามีการวางกลยุทธ์กันแล้วนะฮะมีการวางกลยุทธ์กันแล้วนะครับแล้วก็ step ถัดไปนะฮะที่ผมมีโอกาสได้แชร์นะเมื่อประมาณ อังคารที่แล้วนะครับให้กับบริษัทเนาะนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของการสร้างรายชื่อนะฮะมีส่วนหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้พูดไปนะฮะนั่นก็คือวันนี้เนี่ยการที่เราจะ ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะผมยกตัวอย่างแบบนี้นะครับถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็น เอ่อ messenger ส่ง Grab เนาะนะครับเป็น messenger ที่จะส่ง Grab นะครับคุณจะต้องมีนะครับอุปกรณ์เครื่องมือเนาะนะครับนั่นก็คือคุณจะต้องมีเอ่อมอเตอร์ไซค์นะครับคุณจะต้องมีโทรศัพท์มือถือนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นคือคุณต้องลงแอปเพื่อที่จะมีรายชื่อลูกค้าที่ไหลผ่านมาทางแอปนะครับถ้าคุณจะทำโรงงานเสื้อผ้าคุณก็ต้องมีเอ่อโรงงานนะครับมีช่างเย็บมีจักรเย็บแต่คุณจะขาดวัตถุดิบคือผ้าไม่ได้ถ้าคุณจะทำงานนะครับโรงงานผลิตไส้กรอกนะครับคุณต้องมีโรงงานครับคุณมีเครื่องมือนะฮะคุณมีพนักงานครับแต่คุณก็จะขาดวัตถุดิบคือหมูนะครับคือไก่ไม่ได้นะครับวันนี้นะครับเวลาเราเริ่มต้นทำธุรกิจนูสกินนูสกินทำโรงงานหลังบ้านให้เราพร้อมแล้วครับนะครับโรงงานหลังบ้านพร้อมเลยนะครับเครื่องมือทุกอย่างพร้อมเครื่องจักรพร้อมนะครับคนก็คือตัวคุณเองเนี่ยแหละพร้อมแล้ววันนี้มีกำลังใจมีความเป้าหมายมีความฝันมีความพร้อมนะครับที่จะเริ่มเปิดโรงงานแต่คำถามก็คือวันนี้เราขาดวัตถุดิบในการรันธุรกิจเราหรือเปล่านะครับวัตถุดิบก็คือเรื่องของรายชื่อนะครับนะครับผมพูดเรื่องนี้หลายครั้งมากพูดเรื่องนี้บ่อยมากเพราะว่าล่าสุดครับนะครับเป็นหลักฐานที่มายืนยันความเชื่อผมอย่างล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็คือผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับนะครับอ่านหนังสือเกี่ยวกับ Network Marketing นะครับเล่มหนึ่งครับเขาบอกเลยว่าวันนี้นะครับในฐานะผู้นำเนาะนะครับสิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือนะครับทำไมคนบางคนอยู่ในธุรกิจนี้แล้วอยู่ได้ยาวมากๆอยู่ได้ยาวมากๆประสบความสำเร็จระดับสูงทำรายได้เดือนหนึ่งห้าแสนบาทเดือนละหนึ่งล้านบาทนะครับไม่ใช่เพียงเพราะเขาเขาโฟกัสในการออกไปสปอนเซอร์คนไม่ใช่เพียงเพราะว่าเขาโฟกัสในการที่จะขยาย แอล ไอ อย่างแต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จได้สูงก็คือเขาไม่หยุดที่จะนะครับสร้างรายชื่อนะครับและในทางกลับกันครับนะครับหลายๆครั้งเราเจอทีมงานที่เก่งขยันมีศักยภาพมีทักษะหรือมี skill ในการพูดในการเปิดการขายในการนำเสนอในการปิดการขายนะครับ นะครับแต่ทำไมเขาถึงทำธุรกิจได้หกเดือนหนึ่งปีหรือสองปีก็ต้องเดินออกจากธุรกิจนี้ไปนะครับจากการพูดคุยจากการสัมภาษณ์จากการเก็บสถิติทั้งหมดครับเหตุผลเดียวเลยครับนั่นก็คือเขาถึงจุดที่ เขารู้สึกว่านะครับเขาไม่มีคนที่จะออกไปคุยด้วย ฟังดีๆนะครับผมใช้คำพูดเนี่ยทุกคำเนี่ยมีความหมายและมีมีความหมายตรงตัวนะฮะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีคนที่จะออกไปพูดคุยด้วย รู้สึกนะครับจริงๆคนเยอะมากคนเยอะมากครับนะครับ คนที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะฮะชื่อคุณเอ่อ อ่าอยู่ดีๆก็ช็อตเลยนะฮะ อยู่ดีๆก็ช็อตชื่อนักคนเขียนไปซะงั้นนะครับก็ ไม่เป็นไรครับนะครับเขาพูดว่าวันนี้เนี่ยในฐานะ upline เนี่ยนะครับก็เปลี่ยนวิธีคิดครับจริงๆหนังสือเล่มนี้เนี่ย Amazing มากนะครับนะครับเพราะว่า ผู้นำคนนี้ที่พูดถึงเนี่ยที่จะคนเขียนหนังสือคนนี้พูดถึงเนี่ยนะครับเขาทำบริษัท Nu Skin ด้วยนะครับเขาทำบริษัท Nu Skin ด้วยหลายๆท่านนะครับอาจจะไม่ทราบว่า Nu Skin เนี่ยมีสินค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อ๋อนะครับมีสินค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่เปิดตัวในอเมริกานะครับเมื่อหลายสิบปีก่อนนั่นคือ Big Planet Big Planet เนี่ยในยุคที่คนยังไม่มีเอ่ออินเทอร์เน็ตแบบนี้นะยังไม่มี Wi-Fi ไม่มีแบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแบบนี้นะครับ Big Planet เป็นผู้ให้บริการนะครับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับ ผู้นำท่านนี้เนี่ยชื่อคุณจิมเนี่ยนะครับก็ทำ Big Planet นะครับโฟกัสสินค้าในกลุ่มนี้ครับเขาเห็นจุดจุดนี้นะฮะเขาเห็นจุดอ่อนจุดนี้นะครับเขาก็เลยเริ่มครับเริ่มที่จะ ค้นหาวิธีการสร้างรายชื่อนะครับเขาก็ลงมือทำไปนะครับแล้วเขาก็เริ่มจดว่าเขาทำวิธีนี้นะค่อนข้างได้ผลดีเขาทำวิธีนี้ไม่ได้ผลเขาก็จดเหมือนกันนะฮะเขาก็จดนะครับแล้วเขาก็เริ่มสอนลูกทีมสอนลูกทีมเชื่อไหมครับว่าเขาใช้เวลาเกือบเกือบสองปีนะครับในการรวบรวมวิธีการสร้างรายชื่อและเขาก็เริ่มถ่ายทอดวิธีการสร้างรายชื่อนี้ให้กับลูกทีมเป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาโฟกัสมากเลยในการที่จะสอนทีมงานครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากเขาเริ่มถ่ายทอดครับเขาใช้เวลาเพียงแค่ประมาณหกเดือนยอดขายขององค์กรและไซส์ขององค์กรโตขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นหลักฐานที่ยืนยันแล้วว่าถ้าวันนี้เรามีรายชื่อแบบไม่จำกัดนะครับจะทำให้องค์กรเราเจริญเติบโตได้อย่างแน่นอนวันนี้ใครรู้สึกเห็นด้วยว่าถ้าคุณมีคนหมื่นคนใน list รายชื่อคุณจะรู้สึกมีความสุขมากในการทำ Nu Skin นะครับพิมพ์เลขแปดรัวๆมาในห้องแชทนิดนึงนะครับดูซิว่าถ้าเรามีหมื่นรายชื่อนะที่เราสามารถนั่งโทรได้ทุกวันนั่ง contact ได้ทุกวันแปดไหมแปดเลยนะครับผมแปดเลยนะครับนะครับคำถามเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้โหดีจังเลยถ้ามีหมื่นรายชื่อแต่วันนี้ฉันไม่มีเปลี่ยนวิธีพูดกับตัวเองครับคำถามที่น่าสนใจก็คือแล้วเราจะเข้าถึงรายชื่อจำนวนมากเหล่านั้นได้ได้อย่างไรนะครับโอเควันนี้ผมจะมาขุดลึกลึกลงไปนะฮะว่าวันนี้เราจะเข้าไปในรายชื่อเหล่านั้นได้ได้อย่างไรนะครับอ่ะมาไปด้วยกันนะครับไปไปขุดเรื่องของรายชื่อด้วยกันนะครับวันนี้ผมแบ่งง่ายๆก่อนนะครับผมแบ่งง่ายๆก่อนเนาะนะครับก็คือ แบ่งแบบที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือการแบ่งรายชื่อเป็นสามกลุ่มหลักนะครับ เป็นสามกลุ่มหลัก นะครับ นั่นก็คือนะครับ อันที่หนึ่งครับ Hot Market นะครับอ่าอันนี้เราพูดคุยกันมาบ่อยแล้วนะครับ เราคุยกันคุ้นเคยนะครับ Warm Market นะครับ อ่าอันนี้เราก็คุยกันมาเป็นประจำนะครับ แล้วก็ Cold Market นะครับ Hot Market คืออะไร Hot Market คือคนที่เรารู้จักสนิทสนมด้วยญาติพี่น้องเพื่อนสนิทนะครับ หรือเอ่อเพื่อนร่วมงานที่เรียกได้ว่าเจอกันคุยกันบ่อยๆนะฮะ เจอกันคุยกันบ่อยๆเนาะนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับรายชื่อแบบนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดหรือมีแบบไร้ขีดจำกัดครับนะครับรายชื่อแบบนี้มีจำนวนจำกัดจริงไหมครับ แล้วรายชื่อแบบนี้มีเยอะหรือมีน้อยนะครับ มีน้อยถูกไหมฮะ รายชื่อแบบนี้มีน้อยนะครับ เป็นปกตินะครับนะครับ ของคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ อาจจะมีน้อยนะฮะนะฮะของลูกทีมเอ่อทีมงานทุกคนนะครับ เพื่อนๆทุกคนเนาะอาจจะมีน้อย แต่ของผมมีน้อยมากนะครับ ใช้คำว่ามีน้อยมากนะครับ ผมมีเพื่อนสนิทอยู่เจ็ดคนตอนเรียนนะครับ ตั้งแต่บดินทร์ตั้งแต่มัธยมจนถึงมหาลัยเนี่ยสนิทอยู่ เจ็ดแปด คนเท่านั้นเองนะครับญาติพี่น้องก็ไม่ได้สนิทมากขนาดที่เขาจะพร้อมจะสนับสนุนทุกอย่างนะครับ ไม่ได้พร้อมจะสนับสนุนทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีเพื่อนเยอะ สนิทเยอะ ญาติพี่น้องเยอะ คุณโชคดีนะครับ ก็ใช้ Hot Market ให้เป็นประโยชน์ Warm Market คือคนที่คุณรู้จัก อ่า อันนี้เนี่ยทุกคนเริ่มเยอะขึ้น ทุกคนเริ่มเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ Cold Market นะครับ อันนี้ก็คือคนที่เราไม่รู้จัก อันเนี้ยมีไม่จำกัด นะครับ มีไม่จำกัด เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากมีหมื่นรายชื่อ คุณจะต้องกลับมาโฟกัส Cold Market ให้ได้นะครับ วิธีการเริ่มต้นเนี่ยนะครับนอกจากการ list รายชื่อ Hot กับ Cold แบบที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ เอฟ เอฟ บี ซี นะครับ Family Recre เอ่อ Friend Family Friend นะครับ Business Community นะครับนะครับ กลุ่มนี้เรา list แบบที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว list นะครับ ดึงออกมาให้หมด ดึงออกมาให้หมดครับ แล้วก็โทรแหลกลาน contact แหลกลาน ติดต่อไปเลยครับ ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้ mindset แรกที่ผมอยากฝากก็คือทำ list รายชื่อที่คุณมีนะครับ ที่เป็น hot กับ warm ให้หมดให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณทำได้ เพราะอะไรครับ คุณจะได้ไม่ต้องมโนไปว่า อ๋อ ฉันยังมีรายชื่อ อ๋อ ฉันยังมีคน ฉันยังมีคน แต่ฉันไม่เคย contact นะครับทำให้หมดให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ โทรแหลกเลยครับนะผมเนี่ยโทรนะครับ รายชื่อรอบแรกผม list มาได้ ห้าสิบ รายชื่อ ผมโทรประมาณไม่ถึงเดือนก็หมดแล้ว ในความเป็นจริงมันควรจะแบบอาทิตย์เดียวก็หมดเนาะ แต่ตอนนั้นทำงานประจำครับ ก็ทำได้เท่าที่เราทำได้เนาะ ก็ สามสิบห้าสิบ รายชื่อหมดตั้งแต่เดือนแรกเลย พอหมดตั้งแต่เดือนแรกปุ๊บ เราก็คิดแล้วว่าเราจะเพิ่มรายชื่อได้ได้อย่างไร อ่า วันนี้เราจะมาขุดในฝั่ง cold market ผมขอนะครับ ผมขอแยกฝั่ง cold market นะครับ เป็นออฟไลน์ นะครับ อ่า เป็นออฟไลน์กับออนไลน์ดีกว่านะครับ เป็นออฟไลน์กับออนไลน์นะครับ นะครับ อ่า จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ เป็นออฟไลน์กับออนไลน์ ผมอยากจะ พูดคุยในฝั่งออฟไลน์ก่อนนะครับในออนไลน์วันนี้เรารู้แล้วเมื่อวานเรา training เราก็เห็นแล้วนะฮะว่า นะครับ ออนไลน์นะครับมันทำอะไรกันไปได้บ้างนะฮะแล้วก็โอ้โหใช้เครื่องมืออะไรกันได้บ้างทำยังไงเนาะนะครับผมแบ่งเป็นฝั่งออฟไลน์กับออนไลน์ให้ทุกคนได้เห็นภาพก่อนอ่ะวันนี้ผมจะมาแบ่งปันนะครับช่องทางในการสร้างรายชื่อนะครับแบบออฟไลน์นะครับกับทุกๆคนนะครับกับออฟแบบออฟไลน์กับทุกๆคนนะครับโอเควันนี้เนี่ยออฟไลน์เราสามารถสร้างรายชื่ออย่างไรได้บ้างผมบอกแบบนี้ก่อนนะฮะ mindset ที่สองที่ผมอยากฝากก็คือเราไม่ใช่ไปเดินเจอคนตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็ลากเขามานั่งที่ร้านกาแฟแล้วคุย present สปอนเซอร์เลยนะแบบนั้นเนี่ย success rate มันจะต่ำมากหรือว่าโอกาสความสำเร็จเนี่ยมันจะต่ำมากๆนะฮะก็เดี๋ยวจะหมดกำลังใจไปซะก่อนนะฮะวันนี้เนี่ยผมกำลังจะบอกว่า mindset ที่ถูกก็คือเราเปลี่ยนนะครับเราเปลี่ยนนะครับ คนที่เป็น cold market คือคนที่ไม่เราไม่รู้จักให้มาเป็น warm market ซะ ถ้าเราเปลี่ยน cold เป็น warm ได้นะครับถ้าเราเปลี่ยน cold เป็น warm ได้เราก็จะเข้า process เดิมนะครับนะครับ process เดิมคืออะไรครับ คุยหรือโทรหา hot และ warm market ให้หมดให้เร็วที่สุดอ่าจำได้เนาะ คุยนะครับ หรือ ก็คุยกับ cold มา warm market นะครับให้หมดให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนะผมอยากจะบอกว่านะครับ เราแค่มี mindset ที่ถูกต้องก็คือหนึ่งเปลี่ยน คุยกับ hot และ warm นะครับให้หมดที่มีสองนะครับเพิ่มรายชื่อจาก cold market แล้วเปลี่ยนจาก cold เป็น warm พอเปลี่ยนจาก cold เป็น warm ปุ๊บก็กลับไป mindset แรกคุยให้หมดให้เร็วที่สุดนะครับมีอยู่แค่นี้เองนะฮะโอเคออฟไลน์ทำอะไรได้บ้างครับนะครับผมแนะนำแบบนี้นะฮะนะครับ อันที่หนึ่งเลยครับผมแนะนำว่านะครับ เกิดจากนะครับ location นะให้คิดออฟไลน์เป็น location คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมนะครับซื้อ น้ำเต้าหู้ตลาดหน้าบ้านเป็นประจำ จนยิ้มให้กันพูดคุยกันทักทายกันถามไถ่กันนี่คือเรื่องปกติถูกไหมฮะนี่แหละครับคือรายชื่อแต่คุณเคยเปิดไหมว่าเออเป็นยังไงทำไมถึงมาขายน้ำเต้าหู้ได้อ่าหรือว่าแบบว่า ขายดีไหมช่วงนี้นะครับอ่านะครับเอ่อแล้วช่วงที่ไม่ได้ขายทำอะไรอ่านี่ไงคือการ get connect นะครับ คอนเซปต์เดิมอยู่ในกรอบเดิม get connect นะครับเช็คฟอร์มแล้วก็ขอ contact มานี่ไงเปลี่ยนจาก cold เป็น warm แล้วนะครับอ่า location ครับร้านกาแฟเจ้าของร้านกาแฟไม่ได้ยุ่งทั้งวันนะครับคุณก็เข้าไปนั่งกินร้านกาแฟนี้บ่อยๆยิ้มให้กันบ่อยๆนะครับเจ้าของร้านเสื้อที่คุณซื้อประจำประจำนี่ก็อยู่ location ใกล้ๆตัวคุณคุณสามารถเดินเข้าไปพูดคุยถ่ายถามไถ่เขาได้หรือเพื่อนข้างบ้านที่คุณอาจจะไม่เคยคุยเริ่มลองเริ่มคุยดูดีไหมนะครับอันนี้คือเช็คเทคนิคคือการใช้เขาเรียกว่า location ของคุณเป็น base หรือคุณอยู่ในที่ทำงานคุณทำงานในตึกตึกนี้คุณซื้อร้านผลไม้ร้านนี้ประจำนะครับลองคุยกับเขาดูบ้างสิครับนะครับคุณเคย สมัยก่อนเนาะนะครับอ่ะไม่อยากจะอยากแชร์นี้ฟังสมัยก่อนเนี่ยเอ่อนูสกินนะครับอยู่ที่ เอส ซี บี Park นะครับก็คือตรงรัชโยธินเนาะนะครับแล้วก็มีทีม lead ท่านหนึ่งนะครับนะครับพี่หนูพี่กระแตพี่กระแตเนี่ยเปิดร้านถ่ายรูปอยู่ที่ เอส ซี บี Park นะครับก็จริงๆแกก็เริ่มทำเพราะว่าเรารู้จักกับพี่หนูนะฮะจาก เอส ซี บี Park เนี่ยแหละแล้วก็มาเริ่มทำธุรกิจเห็นไหมครับว่ามันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลานะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามช่องทางนี้ครับนะครับ location base นะครับคุณอยู่ใกล้ตรงไหนคุณไปที่นั่นประจำนะครับตั้งเป้าเลยครับนะครับผมเคยนะครับว่าตั้งเป้าแบบนี้เลยว่าโอเคร้านตัดผมนี้เปิดใหม่ตัดจนสนิทนะครับไปตัดปกติตัดร้านอื่นน่ะแต่ร้านนี้ไม่ได้ตัดดีเท่าแต่ไปตัดจนสนิทเพื่อที่จะเปิดพูดคุยแล้วก็ขอเบอร์นะฮะแล้วก็ชวนทำธุรกิจนะครับนี่คือแนวที่หนึ่ง นะครับนั่นก็คือแนวของการนะครับใช้ location base นะครับแนวที่สองครับนะครับนั่นก็คือการไปในที่ชุมชนนะครับการไปหารายชื่อในที่ชุมชนคืออะไรครับเรารู้อยู่แล้วว่าคนที่เราต้องการเนี่ยนะครับคนเนี่ยอยู่ที่ไหนคนอยู่ตามห้างคุณอยู่ตามร้านกาแฟคนอยู่ตามร้านหนังสือนะครับคุณเลือกเลยคุณต้องการคนแบบไหนอย่างเช่นคุณต้องการคนที่แบบเอ้ยมีที่ทำงานอาจจะแบบชิลๆนะมีไลฟ์สไตล์เก๋ๆนะฮะก็ไปร้านกาแฟก็ได้นะครับคุณก็เลือกสไตล์ร้านกาแฟสินะครับถ้าเกิดคุณอยากจะไปหาคนที่ Starbucks คุณก็ไปนั่ง Starbucks คุณอยากไปหาคนที่ <coughs> นะครับคาเฟ่อเมซอนแต่อเมซอนคนไม่ค่อยนั่งเนาะนะครับคุณก็ไปตามร้านนั้นหรือคุณมีร้านกาแฟเก๋ๆในบ้านแถวบ้านคุณคุณก็ไปนั่งที่นั่นบ่อยๆคุณก็จะเห็นว่ามีคนบางคนที่เป็นลูกค้าประจำเหมือนคุณนะนะครับก็เริ่มยิ้มให้กันทักทายกันนะครับเห็นเขาเดินไปซื้อของเดินไปต่อแถวไอ้จังหวะต่อแถวเนี่ยแหละครับได้คุยนะครับสวัสดีครับเออมาเห็นมาบ่อยอยู่แถวนี้แหละครับโน่นนี่นั่นก็ได้เบอร์แล้วนะครับคุณอยากได้คนที่มีสไตล์แบบไหนก็ไปในพื้นที่นั้นคุณอยากได้คนที่ชอบพัฒนาตัวเองไปเลยนะครับร้านหนังสือนะครับร้านพวงมาลัยที่ซื้อนะครับเป็นลูก R R Square ไปแล้วเห็นไหมอย่าดูถูกนะครับร้านพวงมาลัยซื้อ R Square ไปแล้วนะครับนะครับซื้อ R Square ไปแล้วนะฮะนะครับ คุณก็ไปตามร้านหนังสือนะครับเอาเห็นเขาหยิบหนังสือเล่มนี้ก็อ่ะโอ้สนใจเรื่องนี้เหรอครับเออเป็นไงบ้างได้อ่านเล่มไหนไปแล้วบ้างเออผมก็เริ่มสนใจเรื่องนี้ครับนะครับอ่าสมมติเขาหยิบหนังสือหุ้นมาอ๋อสนใจนะครับเรื่องหุ้นเหรอครับอ๋อผมก็เริ่มศึกษาอยู่เหมือนกันครับไม่ไม่ทราบว่าอ่านเล่มไหนไปแล้วพอจะแนะนำได้บ้างครับไหมครับนะหรือว่าเออเราแลกไกลกันได้ไหมแลกไลน์กันได้ไหมครับเผื่ออ่าอ่านเล่มนี้แล้วแชร์กันอ่านี่เองแค่นี้เองนะครับแค่นี้เองนะครับนะครับไปวิ่งเจอคนด้วยกันทักทายนะครับก็ได้พี่ฉิงมาเป็นลูกทีมนะฮะนะครับโอ้นะครับเห็นไหมครับว่ามันเป็นเรื่องปกติมากนะฮะนี่คือสิ่งที่เราเกิดขึ้นเนาะนะครับนี่คือการเปลี่ยน cold market มาเป็น warm market นะครับขอบคุณน้องรันนะฮะขอบคุณนะครับน้องรันที่เข้ามาแบ่งปันนะฮะนะครับ นี่ก็คือวิธีการนะครับ คุณอยากได้เอ่อผมมีเพื่อนนะฮะผมมีเพื่อนที่ทำธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ ก็เขาทำแคมเปญให้กับลูกทีมเนาะนะที่ทำนูสกินอยู่ต่างประเทศเขาทำแคมเปญกับลูกทีมเลยว่าโอเค ไปเดินห้างแล้วก็เซลฟี่กันนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับ photo contest นะครับ รูปเซลฟี่ของใครได้ไลค์เยอะสุดนะครับ ก็จะได้รางวัลไปนะครับ ลูกทีมทุกคนก็ไปเดินห้างครับ แล้วก็เจอคนแล้วก็เดินไปขอโทษนะคะพอดีตอนนี้เป็น photo contest ค่ะอ่าขออนุญาตถ่ายรูปคู่ได้ไหมคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอ่อรูปของเรารูปคู่เราสองคนเนี่ยได้ไลค์มากที่สุดเราจะได้รางวัล ลูกทีมเขาก็เดินห้างกันทั้งวันเลยครับเดินห้างถ่ายรูป photo contest นะฮะแล้วก็ได้ บี อาร์ ได้ บี เอ มากันเต็มเลย เพราะว่าถ่ายรูปเสร็จก็เออขออนุญาตแท็กชื่อนะพอพอดีเราจะได้รางวัลแบบเออช่วยโปรโมทเพื่อนหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ photo contest นะเขาก็ทำกันฮะอะไรก็ได้ อะไรก็ได้นะครับนะครับนะครับ นี่ฮะน้องอุ้งนะครับไปเรียนขับรถมานะครับ คุณครูสอนขับรถนะครับ ก็ซื้อ จี สาม นะฮะร้านกาแฟข้างโรงเรียนก็ซื้อสปานะครับนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เทคนิคที่สองนะก็คือการที่เราเข้าไปอยู่ในที่ที่เป็นคนเยอะๆนะครับ เทคนิคที่สามครับลงสัมมนาครับ นอกจากคุณได้ความรู้แล้ว คุณยังได้เพื่อนที่มีความคิดแบบเดียวกันด้วย สัมมนามีทั้งฟรีและไม่ฟรีนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะอ้าวยังไม่ได้พูดออนไลน์เลยฮะนี่ออฟไลน์อย่างเดียวเนาะนะครับสัมมนาผมก็ไปลงสัมมนาแบบนี้ครับในสมัยก่อนค่าคอร์สสัมมนาดีๆแพงมาก คอร์สหนึ่งหลายหมื่นนะครับ ก็ไปเรียนมาสร้าง connection นะครับแนวทางถัดไปนะฮะก็อย่างเช่น แนวทางของการไปอยู่ในกลุ่มสมาคมธุรกิจ ใครในที่นี้นะครับเป็นเจ้าของธุรกิจหรือมีกิจการส่วนตัวนะครับ มีกลุ่มหรือสมาคมเยอะมากนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีเยอะจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น K-Bank นะครับ เค เอส เอ็ม อี นะครับไม่ว่าจะเป็นของ เอส ซี บี นะฮะคือช่วงก่อนช่วงแรกรุ่นแรกๆดีมากแต่ช่วงหลังผมรู้สึกว่าเออได้ได้ข่าวมาว่าก็จะเป็นแบบว่าเด็กวัยรุ่นกันซะเยอะชวนกินชวนเที่ยวแต่ผมว่ามันก็โอเคนะเพราะธุรกิจเรามันก็ network คนนะฮะก็ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอันที่หนึ่งมีประโยชน์กับธุรกิจหลักที่คุณทำอยู่อันที่สองมีประโยชน์ต่อธุรกิจนูสกินอันที่สามคุณสร้าง network ผมว่าไม่เสียหายอะไรนะครับก็ไปลงนะมีคอพอนะครับมีคลาสเยอะมากนะครับนะครับก็ก็ลองดูนะฮะนะครับอย่างคุณโกอย่างผมเองก็อยู่ใน บี เอ็น ไอ ก็ได้ connection ที่ดีนะฮะแต่แต่ละคลาสมีเงื่อนไขแตกต่างกันนะนะประเมินก่อนนะครับประเมินก่อนหลายๆคอร์สมีค่าใช้จ่ายนะครับก็ลองประเมินดูว่าอันไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณโอเคคุณไปได้ก็ว่ากันนะครับนี่ก็คือการไปอยู่ในกลุ่มสมาชิกกลุ่มชมรมเอาจริงๆไม่ต้องไปขนาดนั้นก็ได้ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นคนจีนก็จะมีสมาคมตามแซ่คุณก็ไปอยู่ที่สมาคมตามแซ่คุณก็ได้นะครับหรือคุณก็จะไปอยู่อ่าอย่างน้องลานกับน้องฉิงเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็มีอยู่ในกลุ่มคลับเฮาส์สวดมนต์เขาก็ได้ก็ก็ได้ network คนมานะครับบางทีอาจจะเริ่มต้นจากความชอบความสนุกเนาะนะครับคุณอาจจะชอบเรื่องแบบเนี้ยทำบุญสวดมนต์นะฮะตอนนี้ผมมีเพื่อนกลุ่มใหญ่กลุ่มนึงนะครับนะครับชื่อกลุ่มว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดเมตตานะฮะกลุ่มนี้ไม่ได้สวดมนต์นะฮะกลุ่มนี้สายมูแล้วก็เล่าเรื่องผีกันอย่างเดียวนะฮะก็สนุกสนานก็ก็มีความชื่นชอบตรงกันก็ก็จอยกันก็พากันไปซื้อนี่ก็ล่าสุดมีน้องคนนึงอยู่ตุรกีก็ซื้อ Evil Eye นะครับก็ ดวงตาปีศาจก็ฝากซื้อกันใหญ่นะฮะก็เดี๋ยวปลายปีมีทริปสายมูไปไหว้นู่นไหว้นี่ก็ get connect ไปเห็นไหมครับว่าจริงๆรายชื่อมันมีมันมีอยู่รอบตัวเราเลยเราโฟกัสที่จะสร้างมันหรือเปล่านะโฟกัสที่จะสร้างมันหรือเปล่านะครับก็นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ที่เราไปได้ที่เราสามารถที่จะไปได้นะครับนะอีกอันหนึ่งครับก็คือกลุ่มก้อนของการออกกำลังกายนะครับตามสถานออกกำลังกายตีแบดสนามตีแบดนะผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะมันชอบเล่นบอล ชอบเล่นบอลมากนะครับแต่มันขี้เกียจรวบรวมเพื่อนเพื่อที่แบบสิบคนเพื่อที่ไปจองสนามบอลวิธีของมันคือ วันไหนอยากเตะบอลไปสนามบอลเลย แล้วก็เดินไปที่ข้างสนามบอลแล้วบอกพี่ครับผมขอเล่นด้วยเชื่อไหมครับว่า เขาเปิดใจนะคือคนที่เล่นกีฬาแบบเดียวกันเขาเปิดใจนะคุณไม่คุณชอบตีแบดคุณลองไปสนามแบดเดี๋ยวขอโทษนะครับไม่มีเพื่อนเล่นเลยวันนี้ขอเล่นด้วยได้ไหมผมเชื่อว่าเขาก็อนุญาตให้คุณเล่นนะ อ่าผมเชื่อแบบนั้นจริงๆนะคุณปั่นจักรยานนะครับคุณไปคนเดียวเนี่ยเห็นเขาเข้ามากันสามสี่คนคุณแบบสวัสดีครับเออไม่ทราบว่าพี่ปั่นที่ speed เท่าไหร่ครับผมปั่น speed นี้ผมขอผมขอปั่นด้วยได้ไหมครับผมขอเกาะไปด้วยได้ไหมอ่านี่น้องกิ่งเจอกันบนรถทัวร์บนเครื่องบินครั้งแรกก็มีมาเป็นลูกค้านะคะนะครับเห็นไหมว่าคนอะรายชื่อมันมีอยู่รอบตัวเราเพียงแต่ว่า ถ้าเราไม่ปิดตัวเราเองนะผมบอกได้เลยว่าคุณจะรู้จักคนอย่างมหาศาลวันนี้คำแรกที่ผมพูดก็คือคนส่วนใหญ่ออกจากธุรกิจนี้ไปเพราะรู้สึกว่าเขาไม่มีคนคุยแต่ถ้าเกิดคุณคิดใหม่ว่าโหคนคุยมันเยอะมากเลยอ่ะคนมันเยอะมากเลยอ่ะฉันจะหาทางไปเจอคนเหล่านั้นยังไงฉันจะเปิดใจคนนี้ยังไงคุณจะมีรายชื่อไม่จำกัดอ่ะ คุณจะมีรายชื่อไม่จำกัดคุณขึ้นรถไฟฟ้าคุณก็เจอคนได้ถ้าคุณก็ขอเบอร์คนได้ถ้าคุณตั้งใจจะขอเบอร์ อ่าเอางี้นะสมัยก่อนอันนี้เป็นเรื่องตลกนะฮะแต่เรื่องจริงนะฮะเจ้านายเก่านะฮะเจ้านายผมนะเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างอันนี้ไม่เกี่ยวกับงานนะฮะแต่ว่า จีบสาวจีบหญิงเนาะนะครับก็กินข้าวกันเสร็จแล้วก็แบบจีบหญิงอ่ะโหผู้หญิงคนนี้สวยจังเลยขับรถออกจากร้านอาหารเจ้านายผมขับรถตามครับขับรถตามแล้วขับเทียบนะขับเทียบนะฮะแล้วก็เปิดกระจกลงนะฮะแล้วก็แบบบอกให้ผู้หญิงที่ขับเทียบนะเปิดกระจกลงแล้วเจ้านายผมโยนโทรศัพท์มือถือใส่รถผู้หญิงคนนั้นเลยนะฮะแล้วก็ปิดแล้วก็ต่างคนต่างขับแล้วเจ้านายผมก็โทรไปคุยแต่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าใช้เงินนะใช้เงินนะแต่อาจจะไม่คุ้มนะฮะนะฮะคนยุคนี้ไม่ได้นะฮะคุณจะไปเปิดกระจกโยนโทรศัพท์เขาขับหนีนะครับอย่าทำแบบนั้นนะฮะนะครับ ก็นะครับเอ่อนั่นก็วิธีจีบหญิงของเจ้านายผมนะฮะใช้เงินฟาดเอานะฮะแต่ก็คุณเห็นไหมว่า มัน unlimit อ่ะคือวิธีคิดในการที่จะหารายชื่อคนเนี่ยมัน unlimit นี่ผมยังไม่ได้เจาะอีกหลายวิธีการและยังไม่ได้เจาะออนไลน์เลยนะนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมบอกคุณเลยว่าวันนี้สิ่งที่คุณจะสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับอันแรกเลยก็คือคุณเปิด mindset คุณก่อนว่ารายชื่อมีไม่จำกัด เปิด mindset อันที่สองก็คือ hot และ warm โทรให้หมดให้เร็วที่สุด และเปิด mindset อันถัดมาก็คือเราเปลี่ยน cold market เป็น warm market คนมีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ แต่คนไม่ได้อยู่จากการที่คุณนั่งอยู่บ้าน คนไม่ได้อยู่จากการที่คุณสวดมนต์ภาวนาและรายชื่อจะผุดขึ้นมาในในในสมุดที่เราร่างรายชื่อนะเพราะฉะนั้นออกไปหาคนครับ มีคนอยู่เยอะแยะนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณอย่าไปเกรงอย่าไปคิดว่าโอ๊ยออกไปเจอคนนี้ต้องได้ คุณแค่คิดว่าออกไปเจอเพื่อนน่ะ เพิ่มเพื่อนวันละคนก็ได้กำไรชีวิตแล้วอะแค่นี้คุณก็จะมีความสุขในการที่จะทำธุรกิจได้แล้วนะฮะวันนี้นะครับนะครับ ยังไม่ได้เจาะออนไลน์เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะมาเจาะเทคนิคการสร้างรายชื่อออนไลน์กับคุณดีกว่านะครับ ก็วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ วันนี้วันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนแล้วนะครึ่งเดือนแล้วผ่านไปแล้วนะครับนะครับอ๋อเนี่ยรู้จักจาก TikTok ก็มานะฮะจาก TikTok TikTok ก็มานะฮะนะครับก็มีทุกช่องทางนะเดี๋ยวออนไลน์เรามาเล่ากันสัปดาห์หน้าดีกว่าเดี๋ยวออนไลน์เรามาเล่ากันสัปดาห์หน้าดีกว่านะครับก็สำหรับวันนี้นะครับฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ทุ่มครึ่งมีไลฟ์นะครับและสองทุ่มวันนี้เรามี Business Briefing นะครับวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบมีงาน Fly In นะครับล็อกตารางวางแผนแล้วก็ไปนะฮะและแน่นอนว่า สิบเจ็ด สิบแปด ธันวามีงานใหญ่นะครับ Success Olympic ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะล็อกตารางวางแผนล่วงหน้าและคุณจะใช้เวลากับการทำธุรกิจนูสกินน้อยแต่มีประสิทธิภาพสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ